สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับจ้า บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะมื้อนี้ประดมพามากิน ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะพี่น้อง ชมพู่มะเหมี่ยวนี่ ว่ามันแอปเปิลนะค่ะพี่น้อง มันคือชมพู่มะเหมี่ยวจ้า ประดมเก็บลงใหม่ๆจากต้นในบ้านสวนพยุงวงศ์นี่ค่ะ พี่น้องประดมปาดละค่ะ ปาดออกมา ปาดเป็นชิ้น นี่ค่ะ ลักษณะสิเป็นจั่งซี้ สิมีรสเปรี้ยวจักหน้อยค่ะ เอาจิ้มเกลือค่ะ บ้านเฮาก็จิ้มเกลือ เพราะว่ามันจะออกรสเปรี้ยวนิดๆแต่บ่เปรี้ยวแห้งค่ะพี่น้อง เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อเป็นตะกินตะกินค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ นี่ค่ะ ไผมักเปรี้ยวๆนี่ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยเขาสิกินสดค่ะ สิมีสรรพคุณเป็นยาได้ค่ะพี่น้อง มีรสชุ่มคอ มีวิตามินซี แล้วก็แคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง อันนี้คือ คือในหรือเมล็ดค่ะที่แกะออกแล้ว เอาไปปลูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นอยู่บ้านประดมนี่หล่นลงนี่เกิดต้นน้อยหลาย นี่ค่ะ หน่วยงาม แต่ว่าคันมีรสหวานนี่คือสิเป็นราคาดีอยู่ เหมาะสำหรับคนที่มัก ผลไม้รสเปรี้ยวๆค่ะพี่น้อง นี่ปาดออกมาค่ะ ก็กินแซ่บอยู่ค่ะ เพราะว่ามันบ่เปรี้ยวแห้งค่ะพี่น้อง มีประโยชน์ค่ะ ชุ่มคอเป็นยาลด รสชุ่มคอ วิตามินซีหลายนะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งต้นมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ในบ้านพยุงวงศ์นี่มีต้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้ประดมทายตอนมันเป็น หน่วยน้อยๆค่ะ เป็นดอกหลายๆแล้วก็หล่นลง พอหนึ่งเดือนผ่านไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งอีก นี่หนึ่งเดือนผ่านไปเป็นหน่วยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ลักษณะของ หน่วยชมพู่มะเหมี่ยวมันสิเกิดอยู่จังสิค่ะ เกิดนำกิ่งจังสิดก ตอนแรกประดมนึกว่ามันสิบ่ติดหน่วยค่ะพี่น้อง นี่อันนี้หน่วยมันสุกปานใด นี่ใกล้จะสุกคัก ถ้าสุกคักๆนี่สิเป็นสี สีแดงมะเหมี่ยวค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งดกอยู่ อ่า นี่ค่ะ กำลังใหญ่ก็มี นี่ค่ะ ดก แต่ว่าถ้าเรากินบ่ทันนี่ สุกแน่ได้สองสามมื้อนี่ก็หล่นถิ่มค่ะ หล่นถิ่ม ดกค่ะต้นนี้เป็นทุกปีทุกปี มาเบิ่งทางนี้ค่ะ นี่ ทางนี้ก็มีหน่วยหลาย ค่ะพอได้กินอยู่ ต้นก็บ่สูงค่ะ เพราะว่าตัดกิ่งไว้ เพราะบ้านเพิ่นตัดกิ่งไว้บ่ให้สูง เวลาเก็บเอาหน่วยก็ง่ายค่ะ บังแดดนำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ข้างโรงรถ บังแดดพร้อม นะคะหน่วยก็งามงาม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ของอยู่ในบ้านพยุงวงศ์พืชพันธุ์ต่างๆนี่ ประดมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะพี่น้อง ถ้าพอใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ประดมนี่ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีมีชัย ไปมาปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงจ้ะ